ราขึ้นเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดจะออกไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นโอ๊ตนะคะ แต่เวลาที่ใบเขาหล่นเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออนจะพาทุกคนมาปลูกเห็ดนะคะ นี่ก็คือเชื้อเห็ดที่เราไปเก็บนะคะ ที่เราไปเก็บอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ครบ เกิน1อาทิตย์ไปแล้วนะคะ ดูค่ะ เชื้อราเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ออนก็ไม่ได้ทำกินนะเก็บ ออนก็จะผสมน้ำฝนนะคะ ผสมลงไป ตามที่เขาบอกเลยนะคะ แล้วก็คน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  <laughs> คน ออนก็จะปลูกที่สวนนะคะ ที่สวนข้างบ้านค่ะ เพราะว่ามันมีต้นไม้นะคะ ต้นโอ๊ตขึ้น แล้วก็มีใบไม้ขึ้น ใบไม้ขึ้น ใบไม้หล่นเวลาที่ต้นโอ๊ตเขาจะเข้าหน้าหนาวนะคะ ก็เลยจะบริเวณนี้เลยนะคะ เผื่อเราจะไม่ต้องไปเก็บไกลนะคะ เราจะได้กินเห็ดนะคะ เห็ดที่เราปลูกเอง ถ้าจะไว้ที่รากไม่ได้นะคะ มันมีรั้วค่ะ รั้วอยู่ตรงโน้นอาจจะไม่ขึ้น หรือว่ามันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะคะ เราอาจจะลองดูนะคะ เผื่อมันขึ้นนะคะ ออนก็จะโรยเชื้อมันไว้ตามนี้เลย ออนเคยเอามาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าออนทำเชื้อไม่ถูกนะคะ ก็จะโรยไว้อย่างนี้นะคะ นิดนึง เพราะว่าเห็ดผึ้งชนิดอื่นเขาออกอยู่นะคะ ก็จะโรยไว้อย่างนี้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นโอ๊ตนะคะ แต่เวลาที่ใบเขาหล่นเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยค่ะ ออนก็เก็บไปทำปุ๋ยบ้างนะคะ ที่แล้วตามนี้นะคะ ออนก็จะโรยไว้ตรงนี้เลย ตรงนู้นออนก็โรยไว้แล้ว ก็มีต้นโอ๊ตนะคะ ก็จะแกล้งๆ ตรงนู้นมันอยากคึ้มๆ แต่ก็มีเห็ดผึ้งขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นเห็ดผึ้งอย่างอื่นนะคะ นี่ก็จะเวลาใบเขาหล่นลงมา ก็จะอยู่แถวนี้นะคะ ออนก็จะโรยไว้ตรงนี้ เวลามองมาจากข้างบ้านก็จะได้เจอเลยนะคะ โรยไว้ตรงนี้นะคะ ตามนี้เลย จะได้กินเห็ดผึ้ง โรยใส่เง่าด้วย นี่เนาะ เสร็จแล้วง่ายๆนะคะ การปลูกเห็ดผึ้ง เดี๋ยวเดือนหน้านี้ก็จะถึงเห็ดผึ้งออกแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าที่เราทำไว้นี้มันจะ มีเห็ดออกไหมคะ ถ้าไม่มีปีนี้ก็อาจจะเป็นปีหน้านะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ออนลองทำดูนะคะ ออนเคยทำครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าออนทำไม่ถูกวิธี มันก็ไม่ขึ้นเลยค่ะ มา2 ปีมันก็ไม่ขึ้น หวังว่าครั้งนี้จะขึ้นให้เรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย